ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง I-ShouPedia ค่ะ วันนี้อยู่กับออม ไอ บี เอ ปีหนึ่ง แล้วเราก็มีแขกรับเชิญสุดพิเศษนะคะ นั่นก็คือคุณบอสค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อบอสครับ ไอ เอส ไอ อี ปีหนึ่งครับ
วันนี้ก็จะมาสอนศัพท์ภาษาจีนที่จะใช้ในวันตรุษจีนกันนะคะ ก็เริ่มที่คำแรกกันเลยนะคะ คำแรกคำว่ากงสี
กงสี่
ใช่ค่ะ กงสีแปลว่า ยินด
ยินดี
ี
ยินดียินดีในที่นี้แบบหมายถึงว่ายินดีสุขสันต์วันปีใหม่อะไรอย่างนี้ได้ไหมครับ
ใช่ ได้ค่ะ จะยินดีกับการที่เพื่อนเราแต่งงาน หรือว่าจะยินดีในทางที่ได้เลื่อนขั้นในการทำงานก็ได้ค่ะ
อ๋อ โอเคครับ
คำต่อไปฟาฉาย
ฟ้าฉาย
ฟาฉาย
ฟ้าฉาย
ใช่ค่ะ แปลว่าขอให้โชคดี
ขอให้โชคดีไอ้คำนี้นี่มันสามารถอวยพรพวกพ่อแม่หรือญาติผู้ใหญ่อย่างนี้ได้ไหมครับหรือว่า
ได้ค่ะ
ใช้ได้เฉพาะเพื่อนหรืออะไรพวกนี้
ใช้ได้หมดเลยกับญาติผู้ใหญ่หรือคนที่อายุมากกว่าเราหรือว่าน้อยกว่าเราก็ได้
อ๋อ อ๋อฟ้าฉายโอเคครับ
เมื่อเรานำคำสองคำนี้มารวมกันนะคะ ก็จะได้ว่ากงสีฟาฉาย
กงสีฟ้าฉาย
ก็แปลว่าขอให้ร่ำรวย
ขอให้ร่ำรวย
ใช่ค่ะ
อุ้ยเธออย่างนี้ไปบอกพ่อแม่นี่ก็ดีใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ค่ะ <laughs> คำต่อไปนะคะ พอมีวันตรุษจีน คนเราจะนึกถึงอะไรคะ คุณบอสจะนึกถึงอะไรวันตรุษจีน
อั่งเปาสิครับรออะไร
ใช่ค่ะ อั่งเปาในภาษาจีนคือหงเปานะคะ
หงเปา
ใช่ค่ะ หงในที่นี้แปลว่าสีแดง ก็คือเป็นสีมงคลของคนจีนนะคะ
ครับ
ก็หงเปาแปลว่าอั่งเปา
หงเปาแปลว่าอั่งเปาแล้วถ้าเกิดเราอยากจะขออั่งเปาพ่อแม่นั่นขอยังไงอะต้องพูดว่ายังไงเหรอครับ
ขออั่งเปาพ่อแม่เหรอคะ เอ่อ ก็ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ เพราะทุกทีพูดเป็นภาษาไทยไงคะ
อ๋อได้เหมือนกันครับ
โอเคค่ะ แล้วก็หงเปาหนาหลาย
หงเปาหนาหลาย
ใช่ค่ะ
มันแปลว่าอะไรอะครับ
หงเปาหนาหลายแปลว่าเหมือนขออั่งเปา
ขออั่งเปา
ใช่ค่ะ
อ๋อโอเคครับก็คือไว้ขอพวกญาติผู้ใหญ่ขอพ่อแม่ขอใครก็ได้อย่างเงี้ยนะครับ
ใช่ค่ะ
อืมโอเคครับ
ก็เราจะมาเข้าสู่ช่วงเล่นเกมกันนะคะ เราจะพูดเป็นภาษาไทย
อืม
แล้วก็ให้บอสพูดเป็นภาษาจีนนะคะ
อ่ะฮะโอเค
ก็เริ่มกันที่คำว่าอั่งเปา
หงเปา อ่ะฮะอันนี้จำแม่นยำแน่นอนครับไม่งั้นอดตังค์น่าจะอดอดตังค์ตรุษจีนแน่นอน
เอาไว้ไปขอพ่อแม่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วก็คำต่อไปคำว่าโชคดี
ฟ้าฉายปะครับ
ใช่ฟาฉาย
ฟ้าฉายอ่า
ใช่ค่ะ
โอเค
แล้วก็ถ้าคำว่าขอให้ร่ำรวย
กงซีฟ้าฉาย
กงสีฟาฉาย
กงสีฟ้าฉาย
ใช่ค่ะ
อื ม
แล้วก็คำว่าขออั่งเปา
ขออืมคำนี้ผมจำไม่ได้อะคุณออมเขาต้องพูดว่าอะไรหรอ
คำนี้เราพูดคำว่าหงเปาหนาหลาย
หงเปานานานาหลาย
หนาหลาย
หนาหลายกลายเป็นหงเปาหนาหลายใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อืม
ก็วันนี้นะคะเราก็หวังว่าศัพท์ภาษาจีนที่ได้สอนไปในวันนี้สามารถทุกคนจะสามารถนำไปใช้ในวันตรุษจีนได้นะคะ แล้วก็ถ้าต้องการเรียนรู้ภาษาจีนเพิ่มเติมใน ไอ เอส ยู อีโชของเราก็สามารถติดต่อได้ข้างล่างนะคะ ถ้าต้องการที่จะเรียนภาษาจีนเพิ่ม วันนี้ก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้นะคะ
อืม ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดติดตามด้วยนะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย